ศิษยานุศิษย์ ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ซึ่งประกอบด้วย ในค่ำของคืนวันนี้มีคณะสงฆ์ จากอำเภอพรานกระต่าย โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวชิรธรรมทัต เจ้าคณะอำเภอพรานกระต่าย เป็นต้นเป็นประธานของคณะสงฆ์อำเภอพรานกระต่าย และท่านพระครูสิริวชิรานุยุต รองเจ้าคณะอำเภอ ลานกระบือ ในส่วนของฝ่ายบรรพชิต อีกหลายๆวัดหลายๆโลกที่มา ร่วมเป็นเจ้าภาพในวันนี้ และในส่วนของคฤหัสถ์ที่เป็นศิษยานุศิษย์ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนับถือ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูรัตนวชิโรภาส อันประกอบด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลลานกระบือ สภาองค์การบริหารส่วนตำบลลานกระบือ ชาวบ้านหมู่2หนองตาสัง ผู้ใหญ่สมานบ้านเมือง กองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลลานกระบือ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเจริญบุญต้นเคนเซอร์วิส JBK อบต.โนนพวงนำโดยนายกวิรัตจันคง นายธำรงจันคงและครอบครัว เทศบาลตำบลลานกระบือโดยนายกรังสรรค์จูด้วงพร้อมด้วยคณะ อบต.บึงทับแรก ผู้ใหญ่วินน้อยพงและชาวบ้านวังยาง ลุงแวว ป้าแจ้วพิมคา พิมดา คุณอนันต์เนียมสนิท คุณละเอียดอินเลี้ยงและครอบครัว วัดหนองเดื่อหมู่4ตำบลหนองหลวง คุณบุญมีผังมณีนายวิชัย มามีและครอบครัว พร้อมทั้ง คุณ อนงอินเลี้ยงและครอบครัว และคณะเจ้าภาพศิษยานุศิษย์ทุกๆท่าน คณะเจ้าภาพและผู้มีเกียรติ ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพในวันนี้ เยอะเหลือเกิน บ่งบอกถึงว่า พระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระครู รัตนวชิโรภาสเนี่ย ท่านเป็นพระที่มีบุญ เป็นพระที่มีบุญ ถ้าไม่มีบุญนี่คงจะไม่มี ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ มาได้มากขนาดนี้ ดูจากที่ โซเชียลที่ถ่ายทุกคืนทุกคืน คืนนี้ เป็นคืนที่3ที่บำเพ็ญกุศล ศพ สวดพระอภิธรรม อุทิศถวายให้แด่ดวงวิญญาณ ของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูรัตนวชิโรภาส อดีตเจ้าคณะอำเภอลานกระบือ อดีตเจ้าวาด วัดแก้วสุริยฉาย วันนี้ เป็น ที่เห็นแล้ว ว่า บุญนั้น ทำให้ หลาย คนหลายท่านโดยเฉพาะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูรัตนวชิรวัฒน์เนี่ย รัตนวชิโรภาส ที่ ศิษยานุศิษย์คณะสงฆ์ ได้ร่วมกันบำเพ็ญกุศล นึกถึงคำของนักปราชญ์นะ เมื่อมาถึงนี้นึกขึ้นได้ทันที ท่านว่าจนบุญความอบอุ่นไม่มี จนไมตรีไม่มีพวกพ้อง จนเงินหมดฤทธิ์จนความคิดหมดหนทาง ท่านที่กล่าวว่าหลวงพ่อยีเนี่ย ท่านมีบุญเพราะอะไรมาดีเพราะมีบุญ อยู่ดี เพราะท่านมีคุณ ไปดีท่านก็มีทุนไป มาดีเพราะมีบุญนั่นแหละ การที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาเนี่ยถือว่า มีบุญเป็นปุเพกตปุญญาตาแต่ในอดีตแล้ว เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา บางคนบางที่ เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วไม่ได้พบพระพุทธศาสนา เช่นบางประเทศ ที่เกิดมาแล้วลำบาก ต้องหนีภัยสงครามหนีภัยอะไรต่างๆ ทั้งวาตภัยอุทกภัยหรือภัยทางธรรมชาติหรือภัยทางมนุษย์ที่ทำให้เกิดขึ้น แต่เกิดมา เป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาอยู่ในประเทศไทย มีบุญมาก และบุญที่ส่งเสริมให้ท่าน ได้เข้ามาบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา มีอายุการพรรษา 50 พรรษา 50 พรรษา มิใช่น้อย ดังนั้นบุญกุศลของท่านที่บำเพ็ญมา ที่เป็นหิตานุหิตประโยชน์ มากมาย ไม่ต้องมาพรรณนาตรงนี้แหละญาติเป็นที่ประจักษ์กับญาติกับโยมทุกคนทุกท่าน หรืออย่างน้อยที่ญาติโยมสาธุชนหลายคนหลายท่านด้วยกันเนี่ย รำลึกนึกถึงในพระคุณของท่าน ที่ท่านได้ช่วยเมตตาอนุเคราะห์ รักษาโรคภัยไข้เจ็บนะ รักษากระดูกที่หักบ้างอะไรบ้างนะ เป็นหมอ เป็นทั้งหมอที่รักษาร่างกายและหมอที่รักษาจิตใจ นี่ท่านได้บำเพ็ญบุญไว้เยอะ มาดีเพราะมีบุญอยู่ดีให้มีคุณท่านทำคุณประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่าง จนคณะสงฆ์ ได้ มอบ